มาต่อนะครับจีนเช้านะ จีนเช้า 25/02/64 นะครับ เด่นบน ภีมชอบเล่น ภีมชอบเล่นบนน่ะก็เลยจะบอกเด่นบนเด่นบนอยู่นั้น เด่นบนนะครับกันศูนย์นะ กันศูนย์ 91บนนะครับ 0กัน บนจีนเช้าวันนี้นะ เจาะนะครับมี9 1 9 8 9 6นะแล้วก็ 11 18 16นะครับระวัง26เอ้ย21นะ บนล่างกลับนะที่ให้ไปนี่คือบนล่างกลับนะครับ แล้วตัวการเจาะกันเนี่ยเจาะกัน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 เป็น0 0 1 0 8 0 6ครับผม นะครับร้อยบน ร้อยบนของจีนเช้า เป็น6-2นะครับ อันนี้ร้อยบนนะใส่เล่น3ตัวเนาะ6-2ร้อยบนนะครับ แล้วก็เน้นตัวที่มี6ไปด้วย โอเคแค่นี้แหละขอให้โชคดีครับบ๊ายบาย